ครับวันนี้ก็มีจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ4ชุดนะครับตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็น 175 654 นะครับตัวนี้ก็จะไปที่พะเยานะครับผมอันนี้ 265 60 18 ไปที่อุบลราชธานีนะครับ อันนี้ก็ 265 60 18 บิดป้ายแดงปี 23 อยู่ที่ ไปที่แม่สอดนะครับ แล้วก็ 26 255 657 ตัวนี้ปี 23 ยังใหม่ปี 23 จัดส่งไปที่มหาสารคามนะครับผมเดี๋ยวรอรับของได้เลยนะครับผม ใหม่ๆตรงปกแน่นอนครับแล้วมียาง โปรโมชั่นเข้ามา1ตัวนะครับ ก็จะเป็น Bridgestone 245 70 16นะครับราคาเด็ดๆนะครับ4เส้น 14,000 บาทนะครับยางใหม่ปี 25นะครับยางใหม่ปี 25 เป็นดอก AT 002นะครับตัวนี้นะครับ นี่245 70 16ใส่กระบะ ตัวสูงขอบ16นะครับตัวเตี้ยก็บางรุ่นก็ใส่ได้ครับ245 70 16นะครับ ถูกมากๆ4เส้น 14,000 นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ 0846923892 ครับร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ